ลุงเปียง ตำนานขี้เหล้าผู้กอบกู้บ้านเมือง หากไผที่ได้เกยมาเจียงใหม่แล้วไปกาดหลวง ผ่านไปตางข้างเทศบาลนครเจียงใหม่ ถนนเส้นข้างกงสุลสหรัฐ จะได้หันเจดีย์สีขาวหรือที่คนเมืองฮ้องว่าเจดีย์กิ่ว ตั้งเกิกเดิกอยู่กลางถนน เป็นวงเวียนไว้หื้อวนรถ แล้วอาจจะสงสัยว่ายะใดเจดีย์นี้ถึงมาอยู่ตั๊ดนี้ มีประวัติความเป็นมาจาใด ก็มาฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ เมินมาแล้วก็เล่าสืบต่อกันมาว่า ในยุคที่เจียงใหม่กับหมู่ม่านหรือพม่ายังเป็นอิสระต่อกัน หมู่ม่านตังหลายก็ได้ยกทัพมาเพื่อจะตี๋เอาเมืองเจียงใหม่อยู่ตลอด ก็มีอยู่เตื้อนึ่งหมู่ม่านได้ยกทัพมาตี๋เมืองเจียงใหม่ รอบนี้มีก๋ำลังคนนักเหลือคนเมืองถึงสามเต้า เจียงใหม่ตกอยู่ในวงล้อมของพม่าอย่างบ่สามารถต่อสู้ได้ ยากที่จะชนะ หากฮบกั๋นเมื่อใดนอกจากคนเมืองเฮาจะบาดเจ็บล้มต๋ายกั๋นหลาย ยังจะต้องเสียเมืองเป็นอันแน่ ในเตื้อนั้นหมู่ม่านก็ฮู้อยู่แล้วว่าเจียงใหม่คงสู้เขาบ่ได้ แต่ก็บ่ประมาทในก๋านศึก ก็ได้ยื่นข้อเสนอหื้อเจ้าหลวงเจียงใหม่ โดยก๋านต๊าแข่งดำน้ำ หากเขาดำได้เมินกว่า เจียงใหม่ต้องยอมตกเป็นเมืองขึ้นของเขา แต่ถ้าคนเมืองเฮาดำได้เมินกว่า เขาก็จะยอมก๊านถอยทัพปิ๊กไป กลศึกที่เขาได้เสนอครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก๋านฮบกั๋นอย่างนึ่ง เป็นก๋านฮบแบบบ่เสียก๋ำลังคน บ่เสียเลือดเสียเนื้อ เตื้อนี้หมู่เขากึ๊ดว่าเจียงใหม่เป็นเมืองในป่าในดอยบ่มีทะเล คงบ่มีนักฮบหรือจาวบ้านคนใดตี้เก่งดำน้ำไปกว่าหมู่เขาแน่ๆ เจ้าหลวงเจียงใหม่ก็ได้ตอบฮับ และหมู่เขาก็หื้อเวลาในก๋านเซาะคนมาแข่งเป็นเวลา 7 วัน หลังจากตี้ได้ฮับกำหมู่ม่านมาแล้ว เจ้าหลวงก็ได้หื้อหมู่ทหารออกไปตี๋ฆ้องเอิ้นฮ้องต๋ามในเวียงและนอกเวียง ก็ยังบ่มีใผอาสาตี้จะมาดำน้ำสักคน ช่วงนั้นจาวบ้านในเมืองต่างอยู่กั๋นอย่างหวาดกั๋ว พ่องก็ปากั๋นหนีออกไปอยู่นอกเวียง จ๋นเถิงวันตี้ใก้จะแข่งแล้วก็ยังเซาะบ่ได้สักคน เจ้าหลวงก็กึ๊ดยากยิ่งนัก ก่อนเถิงวันแข่งวันนึ่ง ก็มีลุงขี้เหล้าคนนึ่งอาศัยอยู่ตี้ห้างนานอกเวียง จื้อว่าลุงเปียง ลุงเปียงคนนี้บ่มีเมียบ่มีลูก อยู่ตั๋วคนเดียว บ่ได้เยียะก๋านเยียะงาน วันๆ กิ๋นก้าเหล้าเมาหลับ ใจ๊ชีวิตไปวันๆ เตียวมาหาทหารหมู่หั้น ผ่อเนื้อตั๋วมอมแมม นุ่งผ้าตองมัดแอว มาอาสาขอไปดำน้ำ ทหารหมู่นั้นก็ได้ถามว่า
คิงสู้ได้แน่นะ
ลุงคนเฒ่านั้นก็ได้ตอบว่า
คิงก็เจื้อหากา
เมื่อบ่มีใผนอกจากลุงเฒ่าคนนี้แล้ว เจ้าหลวงก็จึงได้ฮับไว้ และแล้ววันแข่งก็ได้มาเถิง หมู่ม่านกับเจียงใหม่ก็ได้ปักเสาหลักสองอันลงในน้ำปิง ระยะห่างกั๋นสักมอก 4 เมตร เพื่อใจ๊เป๋นสถานตี้แข่งขัน วันนั้นลุงเปียงก็ได้ใส่เตียวขาสั้น นุ่งผ้าตองมัดแอว เตียวมายังตี้น้ำปิงหั้น พอเถิงเวลาหมู่ก๋องเชียร์ต่างเอิ้นฮ้องส่งเสียง ลุงเปียงก็ได้โดดลงน้ำปิงไป เกาะเสาหลักหั้นไว้ พร้อมกับทหารม่าน เมื่อตึงสองฟังกฎกติกาเสร็จ หมู่เขาก็ได้ดำน้ำหายลงไปพร้อมๆ กั๋น เหลือก้าฟองบุดๆ บนน้ำปิง พอเวลาผ่านไปสักกำ ถ้าอยากฮู้ว่าเมินเต้าใดนั้น ก็นับเป๋นกะโหล่งตี้เขาเอาใส่น้ำจ๋นไก๋ จ๋มไปได้สัก 4 ขัน ทหารม่านคนนั้นก็ปุ้งขึ้นมา สีหน้ายิ้มแย้มแบบผู้ชนะ พอขึ้นมาได้สักกำก็ฮู้ว่ากู้แข่งของมันนั้นยังบ่ขึ้นมาเตื้อ แม่ทัพนายก๋องม่านหันดังนั้น ก็ปากั๋นเกาหัวแง็กๆ ยอมก๊านถอยทัพปิ๊กเมืองม่านไป เมื่อหมู่ม่านได้ปิ๊กไปแล้ว ลุงเปียงคนนั้นก็ยังบ่ขึ้นลุกน้ำปิงมาเตื้อ เจ้าหลวงก็ได้สั่งหื้อทหารหมู่นั้นดำน้ำลงไปฮ้อง บอกหื้อว่าหมู่เฮาได้ชัยชนะ ปิ๊กขึ้นมาได้แล้ว ก็หันลุงเปียงกอดเสาหลักอยู่ปื๊นน้ำ เขาก็ได้ว่ายเข้าเอามือไปลองจิผ่อ ลุงเปียงก็บ่ดิ้นบ่ต๊วง เมื่อผ่อไปตี้ข้อตี๋นก็หันผ้าตองตี้ลุงเปียงนุ่งมาตะเจ๊า มัดติดกับเสาหลักไว้ ต๋ายคำตี้หั้น ทหารหมู่หั้นก็ปากั๋นแก้มัดและเอาศพลอยขึ้นปิ๊กมา พอขึ้นเหนือผิวน้ำมาได้ หมู่เจ้าหลวงเสนาอำมาตย์พร้อมกับจาวบ้านตี้ไปผ่อก๋านแข่งตังหลาย ก็น้ำหูน้ำต๋าไหล ตี้ได้หันความเสียสละของลุงขี้เหล้าคนนี้ เถิงแกจะเป๋นคนสำมะเลเทเมาบ่เอาไหน แต่ก็ได้จ้วยปกปักฮักษาบ้านเมืองไว้ มีก๋านจัดพิธีศพหื้อแกอย่างสมเกียรติ และเอาอัฐิบรรจุในเจดีย์หั้นไว้ ใก้จุดตี้แกได้ดำน้ำชนะหมู่ม่าน นี่ก็เป๋นต๋ำนานเจดีย์ขาวหรือเจดีย์กิ่วตี้คนเฒ่าเล่าสืบต่อกั๋นมา ซึ่งน้อยคนนักตี้จะฮู้จักวีรกรรมอันกล้าหาญในครั้งนี้